วันนี้ก็นะครับอยู่กับ วิธีการใช้งานของ JEMA นะครับ JEMA รุ่นนี้จะเป็น เจ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งศูนย์ แอล อาร์ นะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ แอล อาร์ ก็คือจะมีลงท้ายด้วย R เนี่ยนะครับ จะมีการตัดร้อนนะครับ ซึ่งจะมีฮีเตอร์อยู่ที่ตรงเสื้อของใบมีดนะครับ เขาเรียกอะไรอะ operation นะครับ operation ก็คือวิธีการใช้งานนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนมากตัวนี้จะการคุมอุณหภูมิเนี่ยมันจะคุมอยู่ที่แผงไม่ได้แยกนะครับ ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้ามันจะมีแยกตัวคุมอุณหภูมิอยู่ตรงนี้นะครับ แต่อันนี้ก็ใช้แผงคอมคุมเลยนะครับ วิธีใช้งานก็นะครับ เนี่ยนะครับ เราเปิดสวิตช์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ หน้าจอหลักเขาแสดงการทำงานแล้วก็การจำนวนของการตัดนะครับ ถ้าเราตัดสมมุติเนี่ยนะครับ มันมีดมาลงครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็จะนับจำนวนให้นะครับ อ่า วิธีการตั้ง ตั้งยังไงนะครับ ตัวนี้มันจะมีนะครับ ความยาวนะครับ ถ้าเราจะตั้งนะครับ เราต้องกดตรงนี้นะครับ เซตเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะเขียนว่าเซตกับเอ่อ enter เนี่ยนะครับ เรากดแช่ไว้นะครับ พอเรากดแช่นะครับ โปรแกรมที่หนึ่งนะครับ มันจะ แจ้งความเร็วนะครับ ความเร็วของมีดนะครับ ก็คือว่าส่วนมากจะใช้ไม่ถึงห้านะครับ ตัวนี้มันได้เก้านะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสอง สามนะครับ เวลาเราจะเลื่อนปรับเราก็เลื่อนขึ้นลงตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้ามันกระพริบก็คือมันจะพร้อมที่จะให้เราปรับเสร็จแล้ว พอเราได้ค่าเราก็กด enter นะครับ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ พอเรากด enter มันก็จะเลื่อนมาที่โปรแกรมที่สองนะครับ โปรแกรมที่สองเพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะครับ length นะครับ ก็คือว่าความยาวที่เวลายางเราจะ feed งานว่าให้มันยาวเท่าไหร่ สามร้อยสามสิบเอ็ด อันนี้จะเป็นหน่วยมิลนะครับ ก็ประมาณสามเซน กว่านะครับ ประมาณนั้นนะครับ เราก็ตั้งตามความยาวที่เราต้องการที่จะตัดนะครับ อยู่ที่โปรแกรมสองนะครับ ถัดมาโปรแกรมที่สามนะครับ ตัวนี้จะเป็น จำนวนนะครับจำนวนที่เราต้องการที่จะให้มันตัดอย่างตัวนี้ ห้าพัน กว่านะครับ เวลาเราจะตั้งเราก็เลื่อนเลยนะครับ ตรงไหนที่มันกระพริบเราก็ กดเลื่อนขึ้น เวลาเราได้เราก็กด enter นะครับ มาที่โปรแกรมที่สี่นะครับ โปรแกรมที่สี่ตัวนี้จะเป็นการเผื่อในการดึงนะครับ สมมุติว่าเมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่สามร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ถ้าเราตัดแล้วมันยาวยาวเกินสามร้อยสามสิบเอ็ดก็คือสามร้อยสามสิบสาม สามร้อยสามสิบสี่เราก็บวกขึ้นไปประมาณเอ่อ สิบ ก็คือตัวก่อนหน้าโปรแกรมที่สองตั้งสามร้อยสามสิบเอ็ดอันนี้เราก็ตั้งเผื่อไปที่ เอ่อสามร้อยหกสิบเอ็ดไปเลยนะครับ มันก็จะได้ตัดได้ได้แม่นขึ้นนะครับ เวลาเราดึงยางก็คือ ใช้เอ่อเขาเรียกอะไรอะ เผื่อ ระยะเวลาในหน่วงเวลามันดึงดึงยางแล้วมันหนืดเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ตรงนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งให้มันได้ค่าที่ตรงขึ้นนะครับ เป็นโปรแกรมที่สี่นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไอ้โปรแกรมที่ห้าเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นการคุมความร้อนของฮีเตอร์นั่นเองเวลาเราเปิดนะครับ hot switch เนี่ยนะครับสวิตช์นี้นะครับ ก็คือเวลาเราเปิดใช้งานเนี่ยนะครับเขาเขียนว่า hot เนี่ยนะครับ แล้วทีนี้เราตั้งองศาไว้ที่อยู่ที่ สี่ร้อย องศา มันก็จะตัดอยู่ที่ความร้อนที่ สี่ร้อย องศาอยู่ตรงเสื้อของใบมีดนะครับ เวลาเราจะปรับตั้งเราก็เลื่อนนะครับ ตัวไหนมันกระพริบเราก็เลื่อนขึ้นได้เลยอ่ะ สูงสุดเขาได้อยู่ที่ สี่ร้อย องศานะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะเลื่อนลงก็เลื่อนลงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วแต่เราจะใช้งานนะครับ วันนี้ผมจะปรับคืนไว้ที่ สี่ร้อย องศาก็กด enter นะครับ แล้วก็สุดท้ายมันก็จะกลับมาที่หน้าจอหลักนะครับ ในการทำงานแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ส่วนเวลาเราจะดูอุณหภูมิ ถ้าเราเปิด hot switch เนี่ย เราจะดูตรงไหนว่าอุณหภูมิมันวิ่งขึ้นนะครับ เราก็กดสีเขียวครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ตัว T นะครับ พอตัว T นี้ก็คือจะแจ้งอุณหภูมิที่มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ใช้ไม่ยากนะครับ กดตัวนี้นะครับ เวลาเราจะตัดก็
里边的爷爷过来，你到价格。
ประมาณนี้นะครับ